เรามีกิจกรรมดีๆ นั่นก็คือการแจกทอง
เฮ้ยต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราจะมา recap ทุก อี พี ของปีนี้เออ
เพราะเราถ่ายมาหลายร้อย อี พี มาก
ใช่
ปิดแน่นอน สาม
ห้า สี
สามคำคือ
่ สาม
เล่น เอ็ก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการเปิดซิงนี่นี่เป็นอีกหนึ่ง
สวัสดีครับผม เปิดซิง
อี พี สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะบอกว่า อี พี นี้นะครับเป็น
ครับ
อี พี สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ใช่
นี่ปีที่แล้วเป็นไงบ้างก๊อต
ปีที่ผ่านมาก็คือทั้งปีนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทรมานเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราจะมา recap ทุก อี พี ของปีนี้แล้วเดี๋ยวเราจะบอกว่า อี พี ไหนที่เราชอบที่สุด
อ่า
ใช่เพราะทุกคนจะมี อี พี ที่ชอบที่สุดแล้ว
จริงๆแล้วมันสนุกหลาย อี พี เลยนะครับไปติดตามย้อนหลังได้ในช่องเล่นใหญ่ชาแนลรายการเปิดซิงนี่
ใช่ ทุกคนอาจจะดูอาจจะดูจนแบบโอ้โหตาแฉะเลยก็ได้นะ
เออเพราะเราถ่ายมาหลายร้อย
เออ
อี พี มาก
ใช่ว่า อี พี หนึ่งแม่งโคตรนานเลย
<laughs> เดี๋ยวไปดูพิธีกรใหม่กันว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
พิธีกรใหม่ของเราเป็นใครขอเชิญต้อนรับโตนแต่ธินกร
ชินกร
เปิดตัวด้วยพลุเปิดตัวด้วยพลุครับ
เย้
สนุกมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสัดีครับสวัสดีครับผมขอ
บ เป็นไงตอน
ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆทุกคนด้วยแล้ว
อ่า
เอ
กันนะครับ
อ
เดี๋ยวรับน้องหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าเลยครับพี่กรณ์ครับ
เป็นไงบ้างได้มาเป็นพิธีกรใหม่รายการเปิดซิง
โอ้ยต้องใช้คำว่าหนักใจดีกว่า
เออเอ้ยไม่ไม่ได้แบบ
ที่ต้องมาเจอกับคนพวกนี้
ใช่
<laughs> มันต้องแบบสบายใจ
ไม่แต่จริงๆผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมมาเนี่ยนะรับรองว่าช่องคุณโดนปิดแน่นอน
เฮ้ย
จากที่จะโดนอยู่
ล้อเล่น
อ่ะ
แล้ว
เดี๋ยววันนี้เราไป
ครับ
recap กันดีกว่า
มาเดี๋ยวผมขอไปพิสูจน์หน่อยละกันว่าเดี๋ยว
อ่า
เออ
ผมอ่ะคุณชอบอันไหนคุณชอบอันไหน
อ่า
เออ
แล้วเดี๋ยวผมในฐานะที่เป็นสมาชิกใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะดูแล้วก็คอมเมนต์ว่าสิ่งที่ทำมาตลอดทั้งปีเนี่ยอันไหนที่มันแบบโดนใจมันทัชโดน
มัน
อ่
ใจหรืออัน
เอ
า
ไหนที่มันจะต้องปรับปรุงเดี๋ยว
อ
อ่า
ผมคนนี้จะคอยเป็นผู้บริหารของช่องนี้
ถ้าจะพักดูทุก อีพี
เออดูทุก อีพี
ที่ ที่ผมไม่ค่อยว่างแล้ว
เออผม
พี่
ผมอาจจะไม่รับ
ผมว่า เออมา อี พี สุดท้ายแล้ว
เออไม่แต่บอกไว้ก่อนนะผมพูดเลยกับทีมงานทุกๆคน
อืม
ได้ดีเมื่อไหร่
เนี่ยสิบกว่าคนเนี่ยตรงเนี้ย
ผมทิ้งทุกคนแน่นอนแล้วเจอกันครับ
โอเคป่ะไปดู recap
ครับผม
เปิดซิงเชิญครับ
สบายสิท่า
เดี๋ยวคือมันเดินไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันได้ว่ะ
ขามง่ายกว่า
มันได้ว่ะ
เออ
เฮ้ยมันได้ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเร็วอะเร็วอะเร็ว ตัวเดิม
เฮ้ย
ไม่ใช่โอ้ยปู ปู ดีมันไม่หนีบ นี่ปู ดำจะดำ จะดำ จะดำจะดำ
ตกใจเราอย่าไปจับผิดเออเรา
อ่ะ
อ่า
ต้องจับอันนี้ไม่ใช่จับอันนี้
อ่ะ
อ๋อ
ไหนจับยังไงนะถ้าจับ
ครับงัดขึ้น
เฮ้ย
อ๋อ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อโอ้ยพอดีจริงๆต้องสองมือ
อ๋อ
เฮ้ยแล้วถ้าเราแบบอยากจะแบบไม่เบรกกระตุกกระตุกกระตุกเราต้องทำไงอ่ะ
มันจะเกินไปนะ เขาเขียนแต่ชื่อแบบเออเนี่ย อาร์ตลักบิ๊กอะไรกันเนี่ย
ไหนดูดิ
สาธุ
เขียนว่าอะไรอ่ะ
นี่ผมเขียนนี่
ก๊อตรักจุ๋ม
จุ๋มอะไรไง
และจิ๋ม
จิ๋ม
อ๋อหมายถึงชื่อคนอ๋อ
ใช่
เฮ้ยส้มพันธุ์ไหนเนี่ย
อุ้ยเอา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 เฮ้ย
อุ้ยเอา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 เฮ้ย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 เก็บเก็บส้มแล้ว
หายหมดเลยเบา
เต่งตึง
เออเหมือนเหมือนจับอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีรอยบุ๋ม
คลึงคลึงคลึงหน้าก็เคลิ้มด้วย เราหวังที่เท่าไหร่ครับ
ครับผมผมหวังที่หนึ่งในใจก็พอ
เมื่อกี้ลุงก็บอกรู้หัวได้ถ้ากอดเดินไปรู้หัวลุงทำไง
กวนตีนขมับแม่ง
ไอ้ล้านเวน กูไอ้รู้หัวควาย เออดูควันนี่สดๆร้อนๆนี่หลัง
มองแบบสายตาแบบ
เออ
ให้แบบว่าเออ
ไก่ตุ๋นค่ะ ไม่เอาถั่วงอกนะคะ
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
ไม่กระเทียมเจียวด้วย
ไม่ อ่าก็วุ้นเส้นไก่ตุ๋นนะครับไม่งอกไม่กระเทียมเจียวไม่ชูรสแล้วก็เส้นน้อยนะครับ
ก๊อตนินทาลูกค้า
ไม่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 
เฮ้ยนี่ลูกค้าจริงเหรอ
ไม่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 บอกผมผมเวลาผมสั่งก็เส้นเล็กนะไม่งอกไม่ผักอะไรเงี้ย
อ่าอันนี้ลูกค้าอาจจะแค่อะไร
อ่า เขาอาจจะ healthy
ได้ไหมเอ่ย
เป็นได้ครับได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
คือเอาผักค่ะแต่ว่าไม่เอาถั่วงอก
ได้
แล้วก็เป็นต้มยำ
ครับผมได้ครับโอเคครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนให้แป๊บนึงนะครับพวกกินผม
แกจะไปแก้ได้ไงฉันฉันว่าวุ้นเส้นยำ
กู กูจะ
ใช่เหรอ
ไก่ตุ๋นยำ
ตุนยำ
ส่วนวิงเอาสีเอาทองครับเอา
ใครเหรอ
ไม่สีสี
พูดเมื่อกี้คือใครอ๋อสี อืม
ก้มก้มก้มหน้ามาอาก้มอา
เออเออกลับมองอะไรอ่ะ
君の虜になってしまえばきっと。
ได้
แข็งแล้วเนี่ย
อะไรอะไรครับ
มือเนี่ยแข็งแล้วเนี่ย
อ๋อโอเค
ใส่ไม่ลงเลยเนี่ย
เออ
เฮ้ย
นี่
เปิดดูก็ให้ไอ้กล้องดูด้วย ให้กล้องดูด้วยเออ บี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 อยู่ไหน
อยู่นี่
หนึ่งหรือไหนอ่ะมือไหนทายถูกให้ให้เท่าไหร่ดีพี่เจ้า
ให้แลกอีกเครื่องเลย
ให้แสนหนึ่งเลยไหม ให้แสนหนึ่งเลยอ่ะทายถูกให้แสนหนึ่งเลย
ทายถูกเหรอ
เออ อยู่ไหน อ่ะข้างไหนข้างไหน
ข้างนี้
แต่ถ้าทายผิดเสียแสนหนึ่งนะ โอนเข้าบัญชีเลย
ได้
เอออ่ะข้างไหนมา หนึ่งสองสาม อ่า ไงล่ะ
ไอ้ผมเห็นมันอยู่ข้างนู้นไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
แล้วข้างเนี้ย
อ่า
โอ้ยไม่คิดค่าตัวเว้ย
อ่ะ
ไปดูมาจะไปดูแพะ
ฉันไปดูมาฉันไปดูแพะ
แล้วก็คิดไปเลยมามันร้อง
อ่ะ
แพะมันร้อง
แบะแบะ
เก่งมากครับ
วัวมันร้อง ฮีแบะฮีแบะฮีแบะ มึงไม่ช่วยกูทำงานเลยวะ
โอ้โห
อะไรแตก
ชุดแตก
อุ้ย จริงไอ้ก้อนเลย
เดี๋ยวเอาเข็มกัน
เกิดอะไรขึ้น
ชุดแตกครับ
จะตัวใหญ่หรือเปล่า
ไม่ต้องอาบปู
ปกติพี่บิ๊กเคยอาบน้ำให้สัตว์ชนิดอื่นไหมครับ
ฮะ อ้าวบ้านพี่
เลี้ยงหมาไหมเลี้ยงหนู
หมู
หมู
เออแล้วพี่
จริงเหรอ
เหมือนช้างเนี่ย
หมูตัวเท่านี้นะ
เท่าไหร่ครับ
อย่างตัวนี้แหละครับ
ครับ ตัวนี้สามละ
พี่ผ่อนได้ไหม ผ่อนเดือนละสามหมื่นอะ
สังเกตโหมดนี้ดีๆ มันจะจำลอง feeling เหมือนตอนที่เราเล้าโลม
อ่า
มันก็จะไปเรื่อยๆเดี๋ยวลองดูให้จบ
ทำไมเรา
ลองดิเฮ้ยเฮ้ย
ตีไปตีไป
ห้องนวดห้องนวดเออเออเออ เป็นอะไรนะดอกพิกุล
อ่าที่ได้ยินได้ยินเวลาคนเขาสักกันแล้วเขาบอกโอ้โหรับเงินรับทองอะไรแบบหนุนโชคใช่ไหม
กูไม่รู้
What the fuck
ไง
อี
อะไรนะขอที่ขอที่
เข้ากูได้ไงวะ
ใครทำไมนะ
ไอ้เนี่ย
อ่ะก่อภาพ
เอาผมเหรอ ไม่ได้ถ่ายก้อนไหม
อ่ะพี่บิ๊กไปก่อน
น้ำลึกห้าเมตรนะครับ
พี่บิ๊กไปก่อน
ให้แขกรับเชิญป่ะแขกรับเชิญก่อนป่ะ
โอ้โหให้เกียรติมากเลยเนี่ย
แขกรับเชิญเชิญครับ
ค่ะ
ซีมีใครกินไหมปูผัดผงกะหรี่
ก็อันนี้กินเหรอ คือเอาปูออกเหลือแต่กะหรี่อย่างเดียว
ปูไม่อยากเลย
อยากปู
อยากดี อันนี้ขออนุญาตเรียกพี่ชมพู่ถือว่าเป็น
เฮ้ย
เรียกที่รักได้ไหม
เออ
เดี๋ยวเขาก็พุ่งใส่หน้า
ว่าแอกอยู่นั่นน่ะเขาบอกให้ปีนเลย
คือหลักๆแล้วเขาบอกว่าก่อนที่เราจะไปวิ่งกันเนี่ยบางคนรู้สึกเขินอายไงบางทีอาจจะเป็นกากเป็นเกลื่อนเป็นอะไร ปกปิดปกปิดรอย
รอยเหรอ
แต่จะเป็นบิกินี่แบบแฟนตาซีที่คุณจะต้องร้องเฮ้ยมึงกล้าแต่งได้ยังไง
เนี่ยใครจะ
กรี๊ดดังที่สุด
เมื่อกี้ใครกรี๊ดดังสุดอ่ะใครกรี๊ดดังสุด
ผมได้ยินเสียงคุณบิ๊กอะผมได้ยินเสียงคุณบิ๊กอะ
ได้ไงนับอาจจะเป็นเด็กเปล่านับหนึ่งสองสามแล้วก็ทุกคนชี้พร้อมกัน
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม สองสาม กลัวไม่มีคอนเทนต์ทำไงก็สาธิตดิคุณผู้ชมอยากเห็น
เออมันก็แบบประมาณแบบเออเอาไป
ไหนแล้ว
ตรงนั้นแหละอะไรเงี้ย
ทำไง
มันก็มันก็เอาไปคล้องตรงนั้นอ่ะเออแล้วเขาก็ยกอะไรอย่างเงี้ย
มึงไม่สาธิตเลยอ่ะ
อะไรทำ
ไม่มีอะไรเขาก็แค่นี้ครับหยิบขึ้นมาคล้องไว้แล้วเขาก็จับก่อนต้องจับ
เออ
ขึ้นไปก็ มันเอาจริงๆมันเป็นท่ายากเว้ยใครทำได้สาธิตส่งมาทาง inbox
ตีลังกา
ทีแรกเราถ่ายที่ไหน
สมุทรสงคราม
สมุทร
สงคราม
ที่โฮมกระเตงชาวเล
เป็นคำตอบที่
แขกรับเชิญคือพี่ว่าวสลาวุธ
เย้
นี่
พี่ว่าวไปเสื้อผ้าอะไรเก็บหอย
ไม่ใส่
ผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้าอ่า
พี่ว่าวตอนเสิร์ฟหอยให้ชิมใส่ชุดสีอะไร
ชมพู
ม่วง
ม่วง
โอ้โห
เอา
เห็นไหม
อี พี ที่สองฟอร์มูล่ามงก๊อตใส่ชุดสีอะไรพี่บิ๊กใส่ชุดสีอะไร
พี่บิ๊กใส่เสื้อขาว
เหลือง
ก๊อตชมพู
ส้ม
เป็นคำตอบที่ผิดจ้าใส่สีส้มกับสีชมพู อี พี สามเก็บส้มที่สวนฉัน My Garden
สวนของฉัน
สวนของฉัน My Garden ม่อนแจ่มริบบิ้นที่เขียนสีอะไรแล้วเขียนคำว่าอะไรก๊อตเขียนคำว่าอะไรพี่บิ๊กเขียนคำว่าอะไร
พี่บิ๊กเขียนว่าขอให้ช่องดัง
ๆไม่ใช่เขียนว่าเปิดซิงเล่นใหญ่ชาแนล
ถูกต้อง
ก๊อตรักพี่บิ๊ก
ผิดเขียนว่าขอให้สมหวังทุกๆเรื่องนะก๊อต อี พี สี่ บุกหลังกองเวทีมิสอยุธยา สองพันยี่สิบสอง น้องก๊อตได้ไปเดินจับควายควายตัวนั้นชื่ออะไร
พุทธ
หอมถูกต้อง อี พี หก คุณนายทะเลดองบุฟเฟ่พรีเมียมเรากินในราคาเท่าไหร่
หกเก้าเก้า
แปดร้อยเก้าสิบเก้า
คำตอบคือ เก้าเก้าเก้า อี พี เจ็ด เวิร์กช็อปเทหมี แต่ละคนใช้เทสีหมีอะไรสีอะไรบ้าง
พี่บิ๊กสีอ่ะเอาของตัวเองก่อนดีกว่า
ทีม ทีมทองขาว
ของก๊อตจะเป็นส้มดำพี่นิกจะเป็นสีขาวเยอะๆอ่ะ
สีเหลือง
เหลืองขาวเหลืองถูกต้องอุ้ย อี พี แปดตะลุยสยามคาร์นิวัลฟันแฟร์เครื่องเล่นที่น่ากลัวที่สุดที่เป็นเล่นเป็นเครื่องเล่นสุดท้ายคือเครื่องเล่นอะไร
ปลาหมึก
เออ
ปลาหมึกที่เป็นเป็นข่าวอ่ะ
ดีนะ แม่งไม่หลุดออกมา
ถ้ามีการวัดหรือว่าไม่คะแนนเนี่ยตกกันทั้งคู่นะ
ไม่เราโกงปะเนี่ยเขาคู่กันมาก
เออ
อี พี สิบเอ็ดตะลุยเมืองมาริกาใครเป็นคนหยอดขนมครกใครเป็นคนแคะขนมครกกับคุณยาย
วัดหยอด
แคะแล้วก็ต้นน้ำคนหยอด
ถูกต้อง
ใช่เพราะก๊อตแบบที่ใจแม่งแบบแซะยากว่ะ
สำหรับ challenge นี้บอกได้เลยว่า
วัดอะไรคุณ
วัดอะไรไม่ได้เลย คือทั้งสองคุณคือแต่อย่างที่บอกอะถ่ายกันเยอะมันจำยาก detail มันเยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวเราไปดูปีหน้าดีกว่าว่าไอคนที่นั่งอยู่ตรงกลางมันจะจำได้มากน้อย
ผมจำได้หมดหลับตาเลยอะของที่มาจับคืออะไร
นี่
จำได้หมดทายเลยปีหน้าเตรียม
เนี่ยจำไว้เลยว่าวันนี้เรามีอาหารอะไรอยู่นะ
เออ เฮ้ยมันสั่งเคอรี่เหรอวะ
เออ
ใช่ผมใช้กล่องของตัวเองเลยใช้กล่องผมเลยเมื่อวานอ่ะ
เนี่ยตื่นเต้นแล้วนะเพราะว่า
มันไกลไหม
น้องเขาบอกว่าของเขาคือเป็นทอง
คือถามว่ามันเหมาะกับทุกคนอ่ะแต่มันเหมาะกับพี่บิ๊กที่สุดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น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 
กูตื่นเต้นเลยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
แตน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 
เอ้ยโอ้
เฮ้ย
โคตรเหมาะกับพี่
แต่ได้ใช้ว่ะน้องผมให้เป็นตุ๊กตานางรำ
เฮ้ยเราใช้คำว่าดีๆ figure นางรำ
figure นางรำ
หรือเราเรียกว่าตุ๊กตาทองอ่า
เฮ้ยเอาจริงๆนะ
มีมูลค่า
ต้องใช้คำว่าไม่ได้เครียดนะหมายถึงว่าเป็นของมงคลเลยนะ
ใช่
แล้วเหมาะกับพี่บิ๊กมากเขาเป็นคนแบบ
ชอบรำ
น้อยน้องแกะนั่งน้อยน้องแกะ
เอ้ยน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก
คน
จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเออที่บ้านที่บ้านเอาไปใช้ได้เอาไปใช้ได้
ผมอะหาตัวที่หน้าเหมือนพี่บิ๊กด้วย
เฮ้ย
เนี่ยคือมันเป็นแบบจำลองพี่บิ๊กเลยก็ได้
เฮ้ย
หน้าเหมือนพี่บิ๊ก
เกิดมึงทำของเนี่ย
จำของ
มึงทำของใส่กูหรือเปล่า
เฮ้ยสุดยอดอ่ะเฮ้ยดีดีอันนี้ดี
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ใช้ได้อะถือว่าเป็นของที่ยังมีประโยชน์อ่า
เอาไปตั้งโชว์
ขอบคุณครับตั้งโชว์เลยล่ะทองทองอะไร
ทอง
ฮิตดี
และฮิตคืออะไร
ฮิตคืออะไร
ก็ figure ช่วงนี้เขากำลังฮิต
ไอ้ห่าโอเค figure นางรำ
โอเคครับ
ต่อไปก๊อตเป็นคนจับต่อ
อ่ะ
โอเค
แต่เพื่อหมุนแต่เพื่อหมุนไป เอาของแตกเพิ่มหมุนไอ้ก๊อตได้ของไอ้ก๊อต คู่นี้เขารักกันจริงๆนะ
เฮ้ย
คู่นี้เขารักกันจริงๆอ่ะส่งมอบ
อ่ะของชิ้นนี้เป็นของมีมูลค่ามากเลยนะครับขออนุญาตส่งมอบให้น้องก๊อตของผมคนนี้จากใจพี่จริงๆคือมันเป็นของที่เรียกได้ว่ามีมูลค่า
เออ
หรูแล้วก็ใช้งานได้กับทุกคนนี่แต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึงในการที่จะเอามันออกเดี๋ยวเขาเอาออกให้
เออ ต้องเป็นรองเท้า
ทำไมไม่ค่อยดีใจเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เพราะว่า
เออ
อ้าว
ดูพี่อาร์ตดูแบบ
ครับ
เออพี่อาร์ตแบบแหมมึง
หน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมันแตก
เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันแตก
อุ้ย
อุ้ยเดี๋ยวมันแตก
กล่องอย่างหรูหรา
อ่าวางวางวางไว้วางไว้
เขียนว่าอะไรอ่ะ
หรูไหม
Special for you
หรูป่ะ
หุยหรูจัดเลยอ่ะ
เออหรูจัด
สามคำสามคำอะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวจับไว้ให้ค่อยๆเปิด
เปิดเลยนะ
สามคำ
ห้าสี
สามคำคือ
่ สาม
เล่นอะไรอะบิ๊ก
ทำไมอ่ะ
อะไรอะ
เอ้าก็ที่มึงได้อยู่ไง
กอง
<laughs> มึงราคาตั้งเท่าไหร่มึงไม่ถูกนะ
เออว่ะใหญ่หรูหราก็กล่องดูหรูหราจริง
หรูไหมใหญ่ไหม
เออ
นี่กูห่อมาแล้ว แล้วกล่องเนี้ยราคาไม่ถูกกูบอกเลยเดี๋ยวมันแตกเนี่ยมันเพราะว่ากูเห็นบางคนมันบางอันมันพังมันยับแตกง่าย
เออ
อ๋อ
อ๋อเฮ้ยแต่เอาจริงๆได้ใช้นะ
อืมเนี่ย เอาไปใช้ต่อ
อ่า
เดี๋ยวไปใช้ต่อ
ได้
ใช่ผมจะไปใช้ต่อ
จากของขวัญ
เออเอาไปจับของขวัญแล้วกล่องนี้ไม่ถูกกูบอกเลยรวมแล้วเนี่ยเกือบสามร้อยทั้งกล่องนะ
น้าไม่ดีใจเลยอ่ะ
ผมภูมิใจด้วย
พี่อาร์ตเก็บสามคนเดี๋ยวต้องเก็บ
เกือบสามร้อยขอบคุณครับพี่
อ่า
หน้า
บิ๊กขอบคุณครับ
น้าไม่ดีใจเลย
คือได้แบบฮะกูอะไรเนี่ยมาต่อไปไอ้
เอ้ยอ่ะส่งมอบหน่อยครับพี่อาร์ต
ขอบคุณครับ
มาหน่อย
มาส่งมาอุ้ยหนักด้วย
เฮ้ยเห็นไหม
อุ้ยหนัก
เป็นของมีมูลค่า
เกิด
อุ้ยหนักจริง
แสงสีทอง
สีทอง
ใช
อะไรนะสามคำ
่ แสงสีทอง
แสงสีทอง
สีทอง
คือมันดีกว่ามันดีกว่าอันนี้แน่นอนอ่ะ
กูว่าเทียน กูว่าเทียนแน่นอน
หนักๆอย่างเงี้ย
กูว่าเทียนหนักแน่นอน
เออเห็นไหมของดู
เทียนจะมาหนักอะไรขนาดนี้
พรรษา
มาดูหน่อยดิ
มีหลายซับหลายซ้อน
จำแป๊บนึง
เออ
ฮะ
อืมของให้บิ๊กดีของให้บิ๊กดีใช่ใช่
ดี ใช้งานได้ปะ
ฮะใช้ได้ใช้ได้กล่องลอง
ทำไมดูไม่
ดูมึงไม่ดีใจอ่ะที่มึงบอกว่าดีอ่ะ
เออมึงไม่มีใครคิดเลย
เอาละเอาละเอาละ
และก็คือ
เห็นโอ้
ไปอยู่ด้วยกันเลยอาร์ตกับก๊อตอ่ะ
เฮ้ย เออ
เฮ้ยมีของหรูเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างล่าง
อุ้ยสังฆทานตายแล้วการไม่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐ
เห็นไหม
ใช่เห็นไหมบอกแล้วแสงสี
สาธุ
สาธ
ทองบุญกุศ
สาธุ
ล
อนุโมทนาบุญด้วยแล้วกันครับผม
ุ สาธุ
เอาจริงๆนะอันเนี้ยมีสาระ
มีปะ
แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่กูเตรียมมาเนี่ย
อันนี้คือ
ดูบาปเหลือเกิน
อันนี้คืออิ่มบุญสุด
อุ้ยอิ่มบุญสุดพี่
เออ
เทียนแพใหญ่สีขาวมาพร้อมกับธูปแล้วก็สังฆทานยา ทุกคนอาราธนาพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ
สา
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวายภัตตาหารซึ่งพร้อมกับของบริวารทั้งหลาย
เนี่ยกูว่าจะโดนตรงนี้แหละ
โอเคขอบคุณแม่ครับ
ขอบคุณครับ
มาต่อไป
อ่ะส่งมอบของให้พี่เติ้งหน่อย
อ่าอันนี้ใช้ใช้นี่แหละเดี๋ยวตัวนี้ปิดก่อน
หอมตาลอยให้ถูกคนซะด้วย
เออเหมาะสมอยู่
อ่ะไหนเปิดเลย
เปิดเลย
หอมตาลอย
หอมตาลอย
โอ้
ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมาแล้วครับมาแล้วครับ
พี่ไปเอากระเทปหน่อยนะ
ข้างหลัง
โอ้ยไม่เตรียมมาเลย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าบอกนะ
เดี๋ยวบอกนะว่า
อ่า
นั่นก็คือเฮ้ย
อะไรอ่ะยาอะไรอ่ะ
ยาอะไรยา
เนี่ยมีกล้องเอาไว้ถ่ายยาก
ยังยังได้ใช้
ยัง
คืออะไรพี่บอกแล้วหอมหอมคือออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บหอมหอมสามแผงปุ๊บตาลอยยิ่งกว่ายาระบายหอมตาลอย
รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มาก
ครับ
ขอบคุณมากนะฮะ
ครับ
เป็นห่วงแหละเพราะว่าเห็นผอมๆก็เลยคิดว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนพี่อาจจะมีพยาธิอยู่ในท้องนี่รวมพยาธิเส้นได้พยาธิตัวกลมพยาธิตัวแบน
กำลังต้องการพอดีเลยนะ
หอมตาลอยอ่ะโอเคปรบมือและชิ้นสุดท้ายครับเป็นของพี่เติ้งมอบให้กับ
พี่อาร์ต
อาร์ต
พี่อาร์ตนะ
อ่าว่า
อ่ะ
นี่ครับ
โอเค
รับมอบนะฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
สามคำของเราก็คือ
สามคำคือ
ฟูนุ่มนิ่ม
เออ
คิดว่าเป็นอะไร
ไม่รู้ได้ใช้ใช่ไหม
ได้ใช้
ได้ใช้
ได้ใช้ได้ใช้ด้วยแหละ
เออ
เราจะ
ผ้าขนหนู
เออถูกต้อง
ก็เกือบนะ
เออ
วิกผม
วิกผมอยากได้อันเนี้ย
อุ้ยดี
ดีเฮ้ยอันนี้ดีว่ะ
ดี
อันเนี้ยคือของที่
อยาก
ดีสุดตั้งแต่ถ่ายมา
ผมแรกผมแรก
แรกแรกผมก็ไม่ไปทำบุญแล้วแม่ผมไม่ไปทำบุญละ
อุ้ยแต่ของพี่บีก็ดีของพี่บีก็สวย
เฮ้ย
เออจริงเนี่ยเป็นปลอกหมอน
อันนี้ดูมีสาระว่ะ
ตอนแรกอ่ะเราเห็นเป็นในนี่เป็นวิกผมเว้ยแล้วแบบโหมันอลังการมากเลยพอมาดูทีอ้าวมันเป็นที่รองนั่งนิ่มๆอะไรอย่างนี้
แต่ดีพี่ดีเลย
อันนี้คือมีประโยชน์
ครับ
คิดไว้แล้วว่าจะไปทำอะไร
ดีแล้วไปทำไรเอาไว้เอาเอาไว้ลองเข่า
ลองเข่า
เอาจริงนะไอ้แกถ่ายกับฟิกนางรำอ่ะสูสีกันอ๋อแต่นี่ก็มีพีค
ไม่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 ค่อยพีคอันนี้คือของใช้ได้จริง
เออของใช้ได้จริงแต่อันที่ทำให้เราดูดูเป็นคนเลวเลยอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะอยากจะได้กล่องลังขนาดใหญ่ที่ราคาแบบสองสามร้อยกล่องลังแบบอย่างเงี้ยขนาดใหญ่เลยเพราะว่าราคามูลค่ากล่องมันแพง
ครับ
แต่ว่าหาไม่ได้ก็เลยได้กล่องหรูๆมาแทน
โอ้ยแต่ก็ขอบคุณพี่บีครับขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวทุกคนโชว์ของขวัญกันไปเลย
อ่า
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เห็นปะพอมึงถือกล่องกูเป็นไงมึงดูแบบ
ดูดีเลย
จริงไม่รู้กูจะโชว์ถุงหรือ
อ่าโชว์ทีละคนอ่า
โอเคครับผม
อ่ะทีละคนทีละคน หนึ่ง โชว์หน่อยโชว์หน่อย อืม อืม เปิดด้วยเปิดด้วย มีอะไรข้างในมีอะไร
โอเบ
ได้อะไร
ในกล่อง
<laughs>
เออของพี่อาร์ตอะไรนะ ของพี่อาร์ต
อย่างนี้เลย
ได้อะไร
ทอง
โอเค
เอาพี่เติ้ง
ได้อะไรได้กล่อง
เดี๋ยวถ่ายพยาธิ
โคตรเหี้ยเลย
เมื่อวานเมื่อ
ญาติ
อุ้ย
นี่ สำหรับ อี พี นี้นะครับเรามีกิจกรรมดีๆนั่นก็คือการแจกทอง
สมกับชื่อของช่องมากๆครับ เล่นใหญ่ Channel ของเรานะครับตอนนี้นะครับเรามีทองคำมูลค่าสิบบาทมาแจกทุก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
คนครับ
หนึ่งสลึงหนึ่งสลึง
หนึ่งสลึงหนึ่งสลึง
<laughs> เรามีทองคำมูลค่าหนึ่งสลึงนะครับสำหรับแจกท่านผู้ชม
ครับ แต่กติกาคือง่ายๆครับเพียงแค่คุณนะครับจะต้องกดไลค์ในทุกช่องทางแพลตฟอร์มของเรากับเล่นใหญ่ Channel
อ่าอันดับแรกก็คือการกดติดตาม
กดติดตาม
ทุกแพลตฟอร์มของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง
YouTube ครับผม
YouTube สอง
Instagram
สาม
Facebook ครับ
สี่
TikTok ครับผม
อ่า
Twitter ก็มีนะถ้าใครเล่น Twitter ก็เข้าไปดูแล้ว
ใช่ทวิตก็มี
เออใคร
กันแต่เราไม่ค่อยอัพแค่นั้นเอง
<laughs> ตอนนี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับทั้งสี่แพลตฟอร์มของเราได้แก่
ครับ
YouTube Instagram Facebook แล้วก็ TikTok นะครับขั้นตอนต่อไปเราต้องทำไงบ้างครับในการที่เราจะได้ทองมูลค่าหนึ่งสลึงเนี่ย
ครับ คือสมมุติผมชอบคลิปไหนเนี่ยผมก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นมันก็จะมีช่องคอมเมนต์ใช่ไหมสมมุติว่าเราชอบ
แล้วก็ อ่า
อี พี นี้เนี่ยเราก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปนั้น
ขั้นตอนนี้ง่ายๆอย่างที่บอกเป็นขั้นตอนที่สองนั่นก็คือเข้าไปคอมเมนต์ใน
ครับ
อี พี ที่
ตัวเองชอบ
ท่านชื่นชอบ
ครับ
นะครับชอบ อี พี นี้จังเลยค่ะเพราะอะไรแล้วก็
แต่ต้องติดตามทุกช่องทางนะถ้าไม่ติดตามแต่มาคอมเมนต์ก็ไม่ได้
เออ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ กติกาง่ายๆนะฟังอีกทีนะทุกคนง่ายๆเลยคือไปกดติดตามทุกช่องทางหลังจากนั้นชอบคลิปไหนก็แค่เข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นแล้วก็กดแชร์ง่ายๆใน
อืม อืม อืม
Facebook แหละแล้วก็
อืม
อืม
แท็กไปแล้วก็ติดแฮชแท็กอย่างที่บอกไปนะครับเปิด
โ
อืม
ซิงกับเล่นใหญ่ง่ายๆแค่นี้หลังจากนั้นคุณอยู่ที่บ้านรอรับ
ห
รอ
อ่า
ทอง
รุ้นได้เลยเออ
จริงอันนี้คือวิธีลุ้นทองแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ
เออรอ
ครับครับ
อ๋
ติดตามดูผลได้ในเพจ
อ
Facebook ของเราเล่นใหญ่ Channel หรือว่าดูในชุมชนทาง YouTube ได้นะครับ
อืมก็คือว่ามีเวลาลุ้นแค่ไม่กี่วันเองนะ
ครับ สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนครับปีหน้าปีมะโรงขอให้ทุกคนเป็นปีมังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปี ใครได้มังกรในโชคดี
เออเออ
เกษมเปรมปีในปีมังกรทองครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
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 Happy New Year
มังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปี
เพลงอะไรของมึง
เอออะไรวะ
เอ้า ใครได้ใครได้จับหัวมังกรก็โชคดี
เออเออ เออ
มังกรมังกรทอง
bye bye
บ๊ายบายครับเจอกันปีหน้าครับ
เจอกันปีหน้าครับ
อย่างนี้ต้องตามมา